Sup yo สวัสดีครับนะฮะวันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นเหมือนคลิป Challenge เบาๆนะครับคือเหมือนมาร่วมเล่นสนุกกันก็ได้นะครับแบบว่ามันเป็นคลิปที่ผมก็ได้ไอเดียมาจากแบบ short ของต่างประเทศเนาะเขาก็ชอบแบบถ้าพูดถึงทีมนี้ใครเก่งที่สุดแต่ว่าเราไม่เอาอย่างนั้นเว้ยของเราเนี่ยมันจะเป็นประมาณว่าถ้าพูดถึงทีมเนี้ยคุณนึกถึงผู้เล่นคนไหนนะครับซึ่งส่วนตัวผมนะผมขอ base on ที่ว่าเราเคยทันดูแล้วกันนึกภาพออกไหมมันจะได้แบบว่า ไม่งั้นแบบ Chicago Bulls ก็แบบ <coughs> แบบกลายเป็นว่า Michael Jordan ทุกคนนึกภาพออกไหมมาผมว่ามันไม่สนุกอ่ะผมอยากแบบว่า Chicago Bulls แล้วแบบบางคนมาทันเพิ่งมาดูยุคหลังก็เป็น demar darozan อะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าสนใจมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้น่าจะใช้เวลาไม่นานนะครับผมก็จะอธิบายสั้นๆว่าทำไมผมนึกถึงคนคนนั้นนะซึ่งผมจะไล่เรียงไป30ทีมเลยและอยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมคอมเมนต์ด้วยกันใช้คำนั้นดีกว่าว่าแบบไม่ต้องครบ30ทีมก็ได้นะสมมุติบางคนอยากพูดถึงแค่5ทีมว่าพอนึกถึงคนคนนี้เฮ้ยเราพอนึกถึงทีมทีมนี้เรานึกถึงใครกันบ้างนะฮะแต่ก่อนหน้านั้นอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เราด้วยนะครับนะก็จะขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมฮะถ้าใครต้องการเครื่องซีลนะครับ SN Mark ครับนะฮะผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ผมทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ใต้ description ด้านล่างแล้วเนาะถ้าใครสนใจเนี่ยติดต่อไปได้เลยนะครับมีเครื่องซีลหลากหลายรูปแบบมากๆแล้วก็ขอขอบคุณนายทุนที่สมัครเป็น membership ทุกท่านนะครับอ่ะเราไปลุยเลยดีกว่านะ มันเรียงตาม alphabet อยู่แล้วถ้าผมจะไม่ผิดนะครับอ่ะเริ่มแรกครับ Atlanta Hawks ครับคือส่วนตัวผมเนี่ยต้องบอกว่าผมไม่ค่อยได้ใส่ใจ Atlanta Hawks มากนะเพราะฉะนั้นคนที่มันผมรู้สึกว่ามันเป็นภาพจำมากที่สุดสำหรับผมก็คือเทรยังนะตั้งแต่ผมดูบาสมา ก็คือเทรยังนะคือถามว่า ไอ้ยุคแบบไคคอเวอร์พอลมิลแซปกับอัลฮอฟอร์ดอะไรเงี้ยมันโหดไหมมันโหดนะยุคที่เข้าไปเจอกับแคฟในรอบเพลย์ออฟอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าภาพจำอ่ะมันเป็นไอ้นี่มากๆเลยมันเป็นเทรยังมากๆนะครับอ่ะ ไปทีมที่2ครับนั่นก็คือ Boston Celtics นะครับ ส่วนตัวของผมเลยนะ ของผมเลยคือเควินการ์เน็ตนะครับภาพจำของผมคือเควินการ์เน็ตเพราะผมดูช่วงที่เขาแบบเป็นคู่แข่ง rivalry กับ Lakers เลยนะครับปีFinal 2010 มั้งถ้าผมจะไม่ผิดแล้วผมก็ดูเรื่อง ไปดูใน YouTube สมัยนั้นต้องแบ่งเป็น7 part แล้วผมก็ดูบ่อยมากผมก็เลยรู้สึกว่าโอ้กูจำการ์เน็ตยุคพอลเพียสอะไรน่ะขึ้นใจเลยนะแต่ว่าผมชอบการ์เน็ตมากๆนะฮะก็เลยแบบภาพจำก็เลยเป็นการ์เน็ตนะครับอ่ะส่วนทางด้านของ Charlotte Hornets นะครับ มัน พอนึกแล้วมันนึกยากมากเลยนะ ภาพจำที่แวบแรกมาเนี่ย คือถ้าให้เอาจริงๆเนี่ยก็คงจะเป็นทางด้านของ Lamelo Ball นะ เพราะว่าภาพมันจำง่ายมากแล้วผมพยายามแบบ นึกไปนึกไปล่าสุด Hornet เนี่ยมันเหมือนจะเป็นของ Kemba Walker ใช่ไหมแต่มันก็ไม่ใช่ภาพจำที่มันดูดีสักเท่าไหร่นะ ผมก็เลยขอตอบว่า LaMelo แล้วกันนะครับ ทีนี้มาถึง Brooklyn Nets นะครับ Brooklyn Nets เนี่ยผมผ่านมาหลายยุคมากนะ ตั้งแต่แบบยุคPaul Pierce Garnett Lopez อะไรอย่างนั้นนะแล้วก็ ผันมายุคที่แบบว่า Kenny Atkinson เป็นโค้ชรวมถึงยุคที่เป็น KD กับ Harden เนาะแต่ผมต้องบอกเลยว่าพอผมพูดถึง Brooklyn Nets เนี่ย ผมขอพูดถึง Caris LeVert แล้วกันเนาะ คือยุค Kenny Atkinson นั่นแหละ ยุคที่มีดีโล Caris LeVert ไอยุคเด็กเทพ Jarrett Allen นะเนาะแต่ว่าคือผมก็แบบ Nets เหรอ มันก็ต้องทางด้านของ Caris LeVert แหละ ถ้าช่วงที่ทันดูนะ ถ้าช่วงที่ไม่ทันดูจะเป็นของ Jason Kidd อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าช่วงที่ทันดูผมรู้สึกว่า แม่ง Caris LeVert ว่ะ เพราะดีโลผมจะมีภาพจำเกี่ยวกับเลเกอร์สมากกว่าอะไรแบบนี้นะครับ Chicago Bulls ครับ ไม่ต้องถามเลยครับ คนที่อยู่ในภาพความทรงจำของผมได้ดีที่สุดและ represent สิ่งนี้ออกมาตอนที่ผมทันดูคือ Derrick Rose เนาะ MVP ผมทันดูแรก ๆ เลยแบบชูถ้วย MVP ตอนเจอ Atlanta Hawks ใน Playoff รอบแรกที่ตบ Jeff Teague ผมจำได้แม่นมาก ๆ นะครับ Cleveland Cavaliers ฮะ ก็ไม่ใช่ใครอีกอะฮะ LeBron James ฮะ แหมทีมรักผมเข้าชิงโดนตบแล้วตบอีกนะครับ ปี 2016 นะ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยเนาะทางด้านของ Dallas Mavericks นะครับ ถึงแม้ว่าลูก้าดอนชิชจะเฉิดฉายมาก ๆ แล้วผมจะชอบเขามาก ๆ ก็ตาม แต่แน่นอนครับว่าผมทันดูช่วงเดิร์กนอวิสกี้ครับ ปี 2011 ฮะ นั่นคือ Amazing History ตลอดกาลเรื่องหนึ่งของผมเลยนะ ผมย้อนดู final ที่ Maverick เจอกับ Heat อะ 5-6 รอบเว้ย สมัยนั้นยังต้องโหลดบิตมาอยู่เลยนะ แบบแล้วก็แบบมาดูอะ คือมันไม่เหมือนยุคนี้ที่กด League Pass ปุ๊บขึ้นมาได้เลยนะครับ อ่ะ Dallas เป็นเดิร์กเนาะ ส่วนทางด้านของ 76er เนี่ย คือจริงๆ ภาพจำของผมมันก็เป็นโจอี้ Joel Embiid นะ แต่ถ้าจะให้ตอบจริงๆ เนี่ย ผมขอตอบทางด้านของอันเดรอิโกดาล่าแล้วกัน ที่มันเป็นภาพจำมากๆของผมนะฮะ ยุคสมัยอันเดรอิโกดาล่าดรูฮอลิเดย์เอลตันแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครทันเนี่ย คอมเมนต์มานะ คือแบบ <laughs> oh my god แล้วตอนนั้นเนี่ยเดริกโรสเจ็บด้วยนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าทางด้านของซิกเซอร์เนี่ย โอ้โหสมัยนั้นอิกูดาล่าคือกล้ามอย่างแน่น ตอนนี้แกก็ยังแน่นนะ แล้วแกก็พาทีมเข้ารอบ 2 แต่ก็ตกรอบถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออ นะครับ มันก็เลยเป็นภาพจำด้วยแหละ เพราะผมรู้จักอันเดรอิกูดาล่าจาก 76er เลยนะว่า เฮ้ยไอ้นี่มันใช้ได้เลยนะนะฮะ ตอนผมเด็กๆเลย ส่วนยูทาห์แจ๊สนะครับ ไม่ใช่โกแบร์ไม่ใช่มิเชล แต่เป็นทางด้านของกอร์ดอนเฮเวิร์ดฮะ นะกอร์ดอนเฮเวิร์ดนะครับ โอ้โห สมัยนั้นผมชอบมากนะ คือแบบแกเป็นคนเล่นที่นุ่มนวลอะแล้วผมได้ทันดูยุคสมัยนั้นพอดี ถามว่าได้ทันดูยุคเดรอนวิลเลียมคิริเลนโก้ไหมส่วนใหญ่ผมดูเทปซะมากกว่านะครับ ผมอ่ะแบบจะอยู่กับ NBA แล้วเป็นภาพจำจริงๆ ก็ยุคกอร์ดอนเฮเวิร์ดที่อยู่กับแจ๊สนะครับเดนเวอร์นักเก็ตนะฮะ แน่นอนครับ แน่นอนเลยครับนิโคลาโยคิชนะครับนะนิโคลาโยคิชอยู่แล้วเนาะเพราะว่า best player of all time ของนักเก็ตอะนะมาที่ Detroit Pistons Detroit Pistons ยุคผมเหรอคือช่วงที่ผมดูมันประมาณ 2010 2011 แล้วผมไม่ค่อยได้ใส่ใจ Detroit เลยนะเว้ย แต่ถ้าจะให้ผมเลือกจริงๆเนี่ยผมขอเลือกเป็น KCP ได้ไหม คือหลายๆ คนอาจจะนึกไม่ออกนะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ผมจำได้ว่าช่วงนั้นมันมี KCP มี Blake ป่ะ เออ แล้วผมรู้สึกว่าตอนนั้นมันเข้า Play Off มั้ง something อ่ะ แต่ผมรู้สึกว่า KCP ตอนอยู่นั่นมันเป็นตัวหลักแล้วก็แบบ ว้าว KCP เฮ้ย ทุกคน Kentavious Caldwell-Pope เว้ย อะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่รู้ว่าผมผิดหรือเปล่านะ ผมขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะ ผมจำได้เว้ยว่า KCP อ่ะ KCP อ่ะเคยอยู่นะครับ เขาเคยอยู่เว้ยแล้วเราเป็นตัวหลักด้วยนะ เนี่ยแกอยู่ดีทรอยต์ตั้งแต่draft เลย เออ นั่นแหละ แกอยู่ดีทรอยต์มา 4 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ประมาณนั้นฮะ ประมาณนั้นสำหรับดีทรอยต์ Warrior ฮะ Stephen Curry เนาะเรารู้กันอยู่แล้วนะฮะซานแอนโตนิโอสเปอร์เนี่ยจริงๆมีหลายคนนะ ยุคหลังๆเนี่ย แต่ผมขออนุญาตเลือกทิมดันแคนแล้วกัน เพราะผมแบบรู้สึกชอบแกมาก แล้วก็ในช่วงที่เขาไป revenge กับ Miami Heat เนี่ย ก็เป็นซีรีส์ที่ โอ้โห ผมค่อนข้างคลั่งสเปอร์ระบบของสเปอร์มาก ๆ นะครับ Phoenix Suns นะฮะสตีฟเนชนะฮะคนนี้ผมทันแบบท้ายมาก ๆ แล้วนะ แต่มันเป็นภาพจำผมขออนุญาตขี้โกงนะ เป็นสตีฟเนชกับอามาเรสตอดิมายแล้วกันนะครับ คู่หูคู่นั้นผมทันแบบ ถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะทันท้ายๆมากแล้วอ่ะ เออ นะฮะ Houston Rockets ครับ James Harden ฮะ ไม่มีใครแล้วฮะ ในหัวผมพอพูดถึง Rocket ปุ๊บไปเลยครับ James Harden นะฮะอ่ะมาทีมถัดมาอินเดียนาเพเซอร์นะโอเค ผมชอบไทรีส ฮาลิเบอร์ตันนะ มันมียุคโดมันทาซาโบนิส แต่ว่ามันในช่วงที่ผมดูเนี่ย มันไม่มียุคไหนจะคลาสสิกเท่ากับพอลจอร์จ era อีกแล้วเว้ยนะครับ ยุคที่พอลจอร์จไปเจอกับไมอามี่ฮีทนี่มันเป็นภาพความทรงจำของผมมาก รอยฮิบเบิร์ตแลนซ์สตีเฟนสันมิสเตอร์กีตาร์นี่ เป็นไง แล้วก็พอลจอร์จคือสมัยนั้นมันเดือดดานมาก ๆ ชิง Eastern Conference Final กันแล้วแบบจอร์จ dunk อัดเบิร์ดแมนมั้งโอ้โห นี่มันคือเรื่องราวที่แบบ โอ้มันคลั่งนะ ผมบอกเลยว่ามันคลั่งมาก ๆ นะครับ LA Clippers ครับ ผมขออนุญาตยก ยกให้คริสพอลนะ เออยกให้คริสพอลจริงๆนะครับ ยุคเบลคกริฟฟินยุค Lob City เนี่ย ภาพความจำของผมที่มันบึ๊บมาอันแรกอะ่ะ มันคือคริสพอลเลยเว้ย แต่คนสมัยนี้อาจจะจำแบบยุค two forward ไงคาวายกับพอลจอร์จเนาะซึ่งก็ไม่ได้แปลกอะไรแต่ผมอะ่ะ เหมือน มันติดภาพจำว่านี่แม่งคือ Lob City ประมาณนั้นนะฮะ Los Angeles Lakers ผู้เล่นที่นึกถึงเลยนะ คนแรกนะครับ Kobe Bryant นะฮะผมชอบแก ผมดูแกมาตั้งแต่นั่นแหละอย่างที่บอกนะ ย้อนกลับไปดู final ปี 2009 นะ ที่เจอ Dwight ดู final ปี 2010 5-6 รอบนะครับ แล้วก็ตามแกมาเรื่อยๆ จนแก retire เนาะ Washington Wizards นะครับ แน่นอนครับ ผมนึกถึงจอห์นวอล apologize to Bradley Beal นะครับ แต่ว่าจอห์นวอลนี่มันอยู่ในความทรงจำผมจริงๆ เพราะว่าตั้งแต่แก draft มาเป็น draft อันดับหนึ่งแล้วแกเต้นท่าเนี้ย ถ้าใครเป็นแบบวัยรุ่นยุคผมอ่ะอายุประมาณแบบ25ถึง28เนี่ยน่าจะพอ get อยู่ช่วงที่ Wizards ยังไม่ได้ rebranding เลย ยังเป็น Wizards ที่แบบดูเป็นพ่อมดอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบข้างล่างสีทองน้ำเงินอ่ะนั่นแหละนะฮะยุคนั้น Memphis Grizzlies นะครับ อันนี้ไม่ได้อคติกับจานะครับ แต่ ผม ได้เห็น Memphis Grizzlies ยุคโหดอ่ะ Grit and Grind อ่ะโทนี่อเลน ไมค์คอนลี่ซีโบนะครับ แต่คนที่ทำให้ผมนึกถึงได้มากที่สุดนะ ถ้าพูดถึง Memphis Grizzlies มาร์กกาซอลครับ ถ้ายิงที่แบบไม่งอไม่งอศอกอ่ะ คือมันไม่เชิงไม่งอหรอก แต่มันน้อยมาก มันยกขึ้นหัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาเป็นผู้เล่น post play อ่ะ คือผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะ ถ้าเป็นผู้เล่นสมัยนี้นะ คือผมนึกถึงประมาณโดมันทาสซาโบนิสอะแกมี skill การจ่ายที่ยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับมาร์กาซอลแบบแกเล่น top of the key แต่เป็น 2 แต้มนะ แล้วก็แบบจ่ายให้ตัว cut อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยผมสนใจมากว่าถ้าสมมติมาร์กาซอลตอนนี้อายุประมาณ 24-25 เขาจะมี skill ที่แบบเหมาะกับตอนนี้มากแค่ไหน แล้วถ้าแบบเขาเน้นเรื่องการทำแต้มใต้แป้นอีก แบบเดือดเดือดหน่อยนะโหผมว่าเดือดมากนะครับ Miami Heat ครับ and here's come Dwyane Wade นะครับ Dwyane Wade นะ D Wade ของเรานั่นเองนะครับ ถึงแม้ตอนนี้จะ retire ไปแล้วเด็กๆ ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะที่มาดูช่องเนี่ย แต่ว่า Dwyane Wade นี่เดือดมาก ข้ามหายข้ามหาย The Flash นะฮะแล้วก็ผมทันดูยุคMiami Heat ตอนเป็นแชมป์ด้วยไง ก็เลยอ่ะโอเคนะฮะ ส่วน Milwaukee Bucks ครับ of course ครับ Giannis Antetokounmpo อู้นะครับ เพราะก่อนหน้านี้ผมย้อนไปผมก็จำไม่ได้นะว่า Bucks มันมีใครบ้างอะ <laughs> แทบไม่ได้สนใจเลย คนก่อนหน้านั้นที่ คือผมเลือกยานิสใช่ไหม เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผมจำไม่ได้นะว่ามีใครแต่ถ้าจะเป็นภาพจำรองจากยานิสในยุคที่มันเป็นประมาณ era หน่อยๆ มันไม่เชิง era ด้วยซ้ำแบรนดอนเจนนิงส์นะครับนะแต่ว่าผมเลือกยานิสมากกว่าอยู่แล้วมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟนะฮะหลายๆคนอาจจะเอ้ยคาวทาวหรือเปล่าแอนหรือเปล่าไม่ใช่ครับ
เควินเลิฟกับริกกี้รูบิโอฮะขอ2คนแล้วกันนะครับ คือ Wolves เนี่ยผมขอเล่าตรงนี้นิดเดียวนะ แม่งชอบ draft พวกตัวกี้มาเว้ย ผมอะเคยคุยกับพี่บิวในไลฟ์แบบว่า ในไลฟ์ที่เราพูดด้วยกันบ่อยๆ มันชื่ออะไร คือไม่ได้ทำนานนะไลฟ์กับพี่บิวเดี๋ยวรอได้เลย เดี๋ยวใกล้จะกลับมาแล้ว <coughs> นะครับ ริกกี้รูบิโอคือมันชอบแบบ draft แบบใครวะอเล็กเซเชเวตอะไรอย่างเงี้ยมานึกภาพว่าแล้วผมก็ไป hype เลอะเทอะนะครับ แต่ตอนนั้นน่ะถ้าใครจำได้นะ เข้ามาคุยกันได้นะหลาย ๆ เรื่องที่แบบผมพูดคุยไปเนี่ยริกกี้รูบิโอเท่มากสมัยนั้น แล้วเควินเลิฟเนี่ยโคตร monster ที่แบบ double double machine น่ะ เริ่มยิง 3 แต้มได้นะครับ เก็บ double เก็บ offensive rebound โอ้โห มันเป็นอะไรที่มันเป็นภาพจำมาก ๆ เนาะนะฮะ Portland Trail Blazers นะครับ ยุคผมมันต้อง แน่นอน คือมันต้องเดมอ่ะ เพราะผมเริ่มดูจริงจัง ไม่ใช่จริงจัง เริ่มดูบาสเยอะๆ ก็แบบ 2010 2011 2012 มันก็เป็นช่วงเดมพอดีแล้วแบบ ตอนผมเล่นบาสอยู่มหาเอ้ยไม่ใช่มหาลัยอยู่มปลายหรือมต้นเนี่ยแหละผมก็จริงๆแล้วแบบ Dame time man Dame time นะครับ Sacramento Kings นะครับ เดมาคัสคาวซินนะครับยุคเดมาคัสคาวซินเลย ยุคไร้ซึ่งการประสบความสำเร็จฮะไม่มีอะไรอีกแล้วครับ แต่ว่า ปากการกระทำรวมถึงฝีมือของเขาเนี่ยมันเป็นที่เฉิดฉายมากๆนะสำหรับเดมาคัสคาวซินนะครับเนาะอ่ะ ขยับมาครับโตรอนโตแรปเตอร์ ส่วนตัวผมนะ demar darozan ครับ เดมาฮะถึงแม้ว่าเขาจะย้ายออกจากโตรอนโตแรปเตอร์มาอยู่สเปอร์มาอยู่chicago bulls นะครับ แต่ ภาพติดตาโตรอนโตแรปเตอร์ของผมอ่ะมันไม่ใช่ปีที่โควายได้แชมป์เว้ยมันไม่ใช่ปี ที่แบบว่า rebuild ไม่ใช่เชิง rebuild แบบเป็น fresh หลังจากนั้นใช่ไหม มันเป็นยุค demar darozan เว้ยที่เขาแบบเฉิดฉายขึ้นมา แล้วก็ถูกเรียกว่าอะไรวะเป็น loser กับเลบรอนอ่ะทุกครั้งที่เข้าไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยเป็นภาพจำของผม ออร์แลนโดเมจิกครับ แน่นอนฮะแน่นอนคนนี้ผมมันไม่มีใครแล้วฮะ And he has come Dwight Howard บูมบูมบูมจอมบล็อกฮะ จอมบล็อกอย่าง Dwight Howard นะครับ เดือดมากๆ เดือดมากๆ ผมว่าหลายๆ คนยังจำให้ดีแม้ว่าตอนนี้ แกจะถูกล้อ หรือว่าแกจะถูกสาดเสียเทเสียโดยสื่อหรือว่าหลายๆ คนนะ แต่ว่านี่คือ one of the best center ในยุคนั้นเลยนะครับ ผมกล้าพูดได้เลยว่า stretch นั้น Dwight โหดบ้าๆเลย เพราะมันยังไม่ได้มีการยิง 3 แต้ม การ protect the rim การเล่น pick and roll รวมถึงการสามารถทำแต้มได้เองเนี่ย เฮ้ย นี่มัน Dwight ชัดๆนะครับ New York Knicks ฮะ นะแฟนๆเลเกอร์จำได้ดีครับ Mr. Jab Step คาเมโล อันโตนี นะฮะย้ายไปตอนแกย้ายไป new york knicks ผมทันดูคาเมโลเล่นให้กับนักเก็ต น่าจะประมาณปี 2 ปีเองมั้ง นะครับก็นั่นแหละแล้วก็ย้ายไปนิกส์มันเลยเป็นภาพจำของผมมากๆเว้ยแล้วในตอนนั้นเนี่ยนิกส์มีทั้งอมาเรสโตดิมายมีทั้ง เรื่องราวของเจเรมี่ลินถูกไหม การนำเจสันคิดเข้ามาโอ้นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยครับ Big Apple ฮะเมืองแห่งการดราม่าแล้วยิ่งมีตัวเสริมดราม่าอย่างทางด้านของคาเมโลแอนโทนีเข้าไปอีกรวมถึงการที่ชอกช้ำน้ำใจอยู่ในเพลย์ออฟตลอดเนี่ย มันเป็นภาพจำของผมแบบหาอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะฮะส่วน New Orleans Pelicans นะครับ ไม่ใช่ไซออนไม่ใช่อินแกรมฮะแต่เป็นแอนโทนีเดวิสเนาะแอนโทนีเดวิสนะครับผมตามแกมาตั้งแต่แบบเป็น New Orleans Hornets แล้วนะแล้วก็ Oklahoma City Thunder จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Kevin Durant Russell Westbrook แล้วก็ James Harden นะครับเนาะก็นั่นแหละเป็น Big Three นะฮะ คือต้องบอกก่อนนะว่าผมเนี่ยดูช่วงประมาณแบบยุคตั้งแต่ปี 2010 อ่ะผมจะบอกทุกคนเสมอนะว่าประมาณแบบ ปี 2010 เป็นต้นมาเนี่ยผมจะจำหลายๆเรื่องราวของแทบทุกทีมได้เลยเพราะว่า ผมกลับห้องมาเนี่ยสิ่งที่ทำคืออะไรรู้ป่ะแบบอาบน้ำทำการบ้านเสร็จปุ๊บผมจะเปิดคอมเสร็จ แล้วก็ดูไฮไลท์ทุกคู่ ผมแบบตอนเด็กๆเลยนะผมดูไฮไลท์ทุกคู่ครับ แบบคือนั่งไปดิมันจะเป็นไฮไลท์ในเว็บ NBA เองอ่ะ3นาที2นาทีเงี้ยผมก็จะดูทุกคู่แล้วที่ผมจำนักบาสได้เยอะเพราะว่านั่นแหละเพราะสิ่งนั้นด้วยแล้วมันมีช่วงหนึ่งที่ MSN ไม่ใช่ MSN กำลังบูมคือมันเป็นช่วงของ MSN แล้วมันจะมีแบบชื่อใช่ไหมมันจะมีให้เขียนชื่ออ่ะผมก็เขียนชื่อผมไปแล้วมันก็จะมี ซับอะ คือ MSN ถ้าใครเคยเล่นนะยุคผมนะมันจะมีตั้งชื่อได้ยาวๆเลยเว้ยแบบมันจะเหมือนเป็นหนังสือตัวใหญ่เป็นชื่อเราแล้วก็แบบ เป็นข้างหลังเล็กๆอะไรเงี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้ว ผมเขียนรายงาน ทุกคู่แบบ Kings 103 Lakers 105 Kobe Bryant กี่แต้มผมเป็นอย่างนั้นเลยคือโอ้โหคือมันมากนะครับมันก็เลยอาจจะส่งผลให้ว่า มันเป็นภาพจำของผมแล้วกันใช้คำนั้นแล้วกันหลายๆหลายๆทีมที่ผมบอกไปว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นช่วงยุคประมาณแบบ2012ถึง2018ซะเยอะเพราะว่า มวลเขาเรียกว่าอะไรวะมวลความทรงจำของผมอ่ะ มันกำลังอยู่ในประมาณนั้นไงถ้าผมอายุสักประมาณ35มวลความจำของผมเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนเป็นMaverick กลายเป็นลูก้าดอนชิชก็ได้นึกภาพออกไหมแต่ว่าตอนนี้ผมเพิ่งอายุ26ไงมวลความจำที่มันเป็น big sample อ่ะมันยังไม่ได้ถูกเขียนทับมากขนาดนั้นนะครับนะก็นั่นแหละมาเล่น challenge กันสนุกสนานแล้วก็เหมือนมาฟังเพื่อนคุยมาฟังเพื่อนเล่ากันนะครับอ่ะถ้าใคร มีความทรงจำเกี่ยวกับใครเนาะ พิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์มาพูดคุยกันสนุกสนานเลยฮะมาพูดคุยกันสนุกสนานชิวๆเนาะคลิปนี้ก็ผ่อนคลายจากการวิเคราะห์กันบ้างเนาะผมว่าช่องเราวิเคราะห์กันมามากแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายก่อนเข้าเพลย์ออฟด้วยนะก็เดี๋ยวเจอกับคอนเทนต์หนักๆหมายถึงแบบคอนเทนต์ที่มันวิเคราะห์เชิงลึกอีกเยอะมากมายแน่นอนครับในช่วงเพลย์ออฟเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมติดตามช่องเราไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย